Pain point แปลตรงตัวคือ จุดที่สร้างความเจ็บปวด ซึ่งในโลกทุนนิยมคำว่า pain point หมายถึงจุดที่เป็นปัญหาหรือจุดอ่อนนั่นเองคุมะท่านผู้ชมมักจะค้นหาวิธีแก้ปัญหา แก้ข้อสงสัยที่อยากรู้อยู่แล้วเป็นปกติ แต่จะดีกว่าไหมถ้ามีคนรู้ใจ รู้ว่าท่านผู้ชมกำลังมีปัญหาอะไร แล้วรีบเสนอทางแก้ไขให้คุมะ แล้วท่านผู้ชมอยากรู้ไหมว่าจะสามารถหาข้อมูลเกี่ยวกับปัญหาความต้องการความรู้สึกได้จากที่ไหน วิธีปกติที่คนส่วนใหญ่มักเลือกใช้ ตัวอย่างเช่น การสัมภาษณ์ การทำแบบสอบถาม เพื่อได้ข้อมูลเชิงลึกมาคุมะ เพื่อตอบโจทย์ท่านผู้ชม แต่วิธีเหล่านี้มันจะมีข้อจำกัดเรื่องเวลางบประมาณ และจำนวนคนที่ต้องใช้กว่าจะได้ข้อมูลมานั่นเองคุมะ แทนที่จะสร้างคอนเทนต์จาก pain point แต่สร้างจากโอกาสที่ยังไม่มีใครไปแตะ แทนที่จะถามท่านผู้ชมว่ามีปัญหาอะไร แต่นำเสนอเรื่องที่น่าสนใจ เรื่องที่คนยังไม่รู้มาก่อนคุมะ แต่ความยากคือเราจะค้นพบช่องโหว่โอกาสนี้แล้วหรือเปล่า และเรานำเสนอออกมาได้ดีขนาดไหน มีหลายครั้งที่หัวข้อเราดูน่าสนใจ ยังไม่มีใครนำเสนอมาก่อน แต่ปรากฏว่าผลลัพธ์ออกมาไม่ได้ดีขนาดนั้นคุมะ ไม่ได้มีคนสนใจเยอะขนาดนั้น ก็เป็นไปได้ว่าแรงหัวข้อพลาดไปนึกอยู่ฝ่ายเดียวว่ามันน่าสนใจหรือ บางทีเราอาจจะมีข้อมูลไม่แน่นพอคุมะ หรือบางทีอาจจะมีเจ้าอื่นที่เขาทำได้ดีกว่าเรา ก็ว่ากันไป ตรงนี้ก็ค่อยๆเรียนรู้ ในขณะเดียวกัน pain point นั้นหาง่ายกว่า เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าท่านผู้ชมมีปัญหาอะไร คนกลุ่มนี้ต้องการอะไรคุมะ อยากแก้ปัญหาอะไรทำอะไรพลาดแล้วเจ็บใจบ้าง ความจริงแล้ว pain point อาจจะเป็น subset ของโอกาสก็ได้คุมะ เป็นโอกาสที่รอให้เราไปเติมเต็มแก้ไข แนะนำในสิ่งที่เขามีปัญหาไม่เข้าใจ และต้องการไขข้อสงสัยว่าสิ่งนี้คืออะไรคุมะ ก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่เราสามารถเข้าไปใช้ประโยชน์ได้นำเสนอแบบธรรมดาโลกไม่จำคนไม่ดู YouTube ไม่ดัน ชีวิตท่านผู้ชมตอนนี้อยู่แต่หน้ากับหน้าจอโลกออนไลน์ แล้วคนส่วนใหญ่ทำอะไรคุมะ ก็ที่เสพกันอยู่ก็คอนเทนต์ทั้งนั้นคุมะ คงไม่มีใครมานั่งเสพโฆษณากันยามว่างใช่ไหมคุมะ ไม่ได้ว่างหรอกแต่มันขึ้นมาให้ดูก็ดูไปท่านผู้ชมชอบดูวิดีโอ อ่านบทความดูรูปภาพ เพราะมันสนุกมันบันเทิง เพราะมันได้ความรู้ เพราะมันน่าเชื่อถือ น่าเชื่อถือกว่าโฆษณาคุมะ มายุรู้ว่าท่านชอบอะไรไม่ชอบอะไร ใครอยากจะไม่ให้มีโฆษณาแทรกเวลาดูหนังใช่ไหมคุมะยิ่งเวลาที่ท่านผู้ชมกำลังอินร้องไห้หรือกำลังฟินจิกหมอน แล้วมันมีโฆษณาเด้งขึ้นมา บอกเลยว่ามีอารมณ์ค้างกันบ้างแหละคุมะ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าการที่เราจะโฆษณาอยู่นั้น มันเป็นเพราะว่าเราไม่ได้เสียเงินจ่ายเพื่อการรับชมแบบพรีเมียม นั่นก็ไม่ได้จะป่วนแค่เรื่องโฆษณาอย่างเดียวคุมะ ที่โฆษณาชอบโผล่มาแย่งซีนอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องปัญหาของโฆษณาต่างๆ อีกทีหนึ่ง อย่างเช่นเรื่องของเสียงในโฆษณาที่ทำเอาหนังเศร้าเงียบๆ มันเปลี่ยน mood ไปเลยคุมะ แค่นั้นยังไม่พอทำให้เราสะดุ้งตกใจประหนึ่งฉาก jump scare ในหนังยังไงอย่างนั้นคุมะ ซึ่งท่านผู้ชมเคยเจอไหมที่เวลาดูหนัง แล้วเสียงตัวละครมันพูดเบามากเลยทำให้เราต้องเพิ่มเสียง volume ดังมากกลับกัน พวกเสียงเอฟเฟกต์มันดังซะเหลือเกิน พอเปลี่ยนมาเป็นโฆษณา มันยิ่งดังเข้าไปใหญ่อีกคุมะ มายุเข้าใจจุด pain point ของท่านผู้ชม แล้วจะเปลี่ยนจาก pain point เป็น gain point ได้ยังไงคุมะ ท่านผู้ชมก็มีหลายแบบ มีทั้งคนขี้สงสัย เอาแต่ใจ ใจร้อน อยากได้อะไรเร็วๆ อยากได้สิ่งที่ดีที่สุด เหมาะกับสำหรับท่านผู้ชมที่เป็นคนขี้เบื่อ แล้วทำไมมายุต้องมากระตุ้นให้ท่านผู้ชมอยากรู้อยากเห็นด้วยคุมะ มันจะดีกว่าไหมที่ต้องมาฟังท่านผู้ชมบ่นบอกเล่าปัญหาซ้ำๆ รู้ทุกปัญหาแต่ไม่แก้สักปัญหา บอกแล้วก็ไม่ทำ แต่ถ้าเกิดว่านำสิ่งที่ท่านผู้ชมมาบอกมาปรับปรุง แก้ไข ท่านผู้ชมได้รับประสบการณ์ที่ดีกลับไป ท่านผู้ชมเบื่อไหมเวลามีปัญหา ติดต่อแล้วก็ต้องรอใช้เวลานาน พอมีคนรับสายก็เจอระบบตอบกลับอัตโนมัติแทนที่จะเจอคน ต้องบอกข้อมูลเดิมๆซ้ำๆแทนที่จะจบที่เคสแรกกลับโยนกันไปโยนกันมา แล้วก็ต้องมาเล่าใหม่ตั้งแต่แรก บริการก็ไม่เป็นมิตร ข้อมูลที่ให้ไปก็ไม่เพียงพอ ข้อมูลที่เขาให้มาก็ตอบข้อสงสัยของเราไม่ได้คุณมะ แล้วท่านผู้ชมมองว่าเป็นปัญหาจนเกิดเป็นความรู้สึกด้านลบ ในทางตรงกันข้าม หากมายุสามารถนำเสนอทางแก้ไข pain point ปัญหาเหล่านี้ได้ รู้แล้วไงต่อคุมะ รู้ความต้องการของท่านผู้ชม แต่ความต้องการนี้ไม่ใช่ความต้องการที่แท้จริง รู้แต่แก้ไม่ได้ หรือแก้แล้วไม่ตรงใจก็ต้องทำใจคุมะ ไม่ว่า pain point ของท่านผู้ชมคืออะไร ขอให้ทำในสิ่งที่ถนัด ถึงแม้ว่าโลกนี้จะเปิดกว้างให้เราสามารถทำสิ่งใหม่ๆได้ง่ายขึ้น หากไม่ถนัดก็ให้คนอื่นทำ เพราะเวลาคือหนึ่งในต้นทุนที่สำคัญคุมะ ขับเครื่องบินไม่ได้ก็ไม่ต้องขับคุมะ อย่าเสียเวลากับสิ่งที่ไม่ใช่ อย่าทำวันนี้ดีที่สุด เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรทำคุมะ ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้า โยโรชิกุ โอเนไกชิคุมะ